สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่อง Choice Coffee นะครับ ช่วงนี้อาจจะห่างนิดหนึ่งนะครับในการที่จะทำคลิปนำเสนอขึ้นมา มีภารกิจค่อนข้างมากมาย แต่ว่าวันนี้ก็เลย หยิบยกเอาเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับที่ หลายๆท่านเนี่ยกำลังให้ความสนใจ นะฮะนั่นก็คือ เรื่องของ bottomless นะครับ นะฮะ bottomless ก็คือก้านชงที่ไม่มีก้นปกติก้านชงเราจะเป็นอย่างนี้ นะฮะจะมี1ทางน้ำไหล2ทางน้ำไหลนะครับ ซึ่งเวลาเราใส่ตะแกรงเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ นะ เวลาชงกาแฟน้ำก็จะไหลออกมานี้เราก็จะเห็นแค่ในส่วนตรงนี้ แต่พอเรามานะฮะใช้ bottomless ชงกาแฟ นะฮะอย่างเช่นแบบนี้นะครับ เวลาที่น้ำกาแฟเนี่ย มันนะครับค่อยๆซึมออกมาจากรูเนี่ยของตะแกรงเนี่ย มันจะเป็นภาพที่สวยงามมากเลย นะครับ ดูได้ไม่เบื่อนะฮะดูได้ไม่เบื่อ นะฮะก็เลยทำให้มีคนหลายคนเนี่ย นะสนใจที่จะซื้อหา bottomless เอามาไว้ใช้ ซึ่งที่เราเองนะครับ <coughs> ก็ต้องเรียนทุกท่านเลยครับว่า นะ ผมก็นำเข้าพวกกลุ่ม bottomless เนี่ย สำหรับเครื่องชงค่อนข้างหลากหลายยี่ห้อเลย นะฮะ หลากหลายยี่ห้อที่เรามีเรียกว่าในตลาดนี่น่าจะเข้ามาถึง 70-80% นะครับลองเช็คดูครับว่ามีอะไรบ้าง นะฮะ กลุ่มใหญ่ๆของ bottomless เนี่ยนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะ ผมเสริมประโยชน์ของ bottomless อีกอันหนึ่งนะครับนอกจากการที่เราดูสวยงามแล้วเนี่ยนะครับ นะฮะสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราเห็นได้จากชัดๆก็คือว่า มีความเชื่อที่ว่า เวลาชงกาแฟ น้ำกาแฟซึมออกจากตะแกรงปั๊บเนี่ย มันจะลงถ้วยเราเลย มันไม่ได้สัมผัสกับพวกกลุ่มของ โลหะอะไรต่างๆซึ่งบางครั้งอาจจะสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องที่นะแต่ละที่เนี่ยดูแลรักษากันนะครับ แต่ถ้าเป็น bottomless ออกจากตะแกรงลงถ้วยเลย ก็อันนี้ก็ทำให้หลายคนมีความรู้สึกว่าได้รสชาติของกาแฟแท้ๆด้วย แต่ว่า มันอย่างนี้นะครับ การชงด้วยตะแกรง bottomless เนี่ยนะครับ มันจะมีปัญหานิดหนึ่ง ซึ่งถ้าเราจัดการแล้วมันก็จะจบไป ข้อแรกเลยนะครับ ถ้าท่านบดกาแฟ ละเอียดไม่เต็มที่ เรียกว่าบดหยาบว่างั้นเถอะ นะเวลาเครื่องเนี่ยมันชงออกมาเนี่ย นะ มันก็จะทำให้น้ำกาแฟเนี่ยไหลฉีดบางช่วงนะครับ มันอาจจะกระจายออกนอกแก้วของคุณได้ นะแต่ถ้าสมมุติว่าคุณบดกาแฟละเอียดเต็มที่เนี่ยเป็น perfect shot เนี่ย มันจะค่อยๆไหลรวมแล้วก็มาอยู่ตรงศูนย์กลางตรงนี้ นะฮะซึ่งก่อนที่จะชงก่อนที่จะแพ็คกาแฟเนี่ย อาจจะต้องทำให้ผงกาแฟเนี่ยมันแตกตัวให้ดีแล้วก็แทมเข้าไป อันนี้ท่านจะช่วยได้เยอะเลย นะครับ มีปัญหาเดียวคือถ้าบดหยาบมัน ออก ก้นมันแรงออกตะแกรงแรง มันอาจจะฉีดออกไปนะฮะ มีแค่นี้เองนะเพราะฉะนั้นท่านอาจจะใช้กับกาแฟที่บดหยาบหน่อยเนี่ยท่านอาจจะต้องเอาถ้วยเนี่ยยกขึ้นมานะฮะให้มันชิดๆมันจะได้ไม่กระจายออกนอกแก้วนะฮะอันนี้ก็ช่วยได้นะครับ ก็มีเทคนิคแค่นี้เอง ทีนี้เรามาว่าถึง ตะแกรง bottomless เนี่ย ในหลายๆยี่ห้อเนี่ยมันสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ นะอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะครับตะแกรง bottomless ที่เป็น ก้านชงนะฮะแบบ E61 เครื่องที่เป็นหัวชง E61 แทบทุกยี่ห้อใช้ก้านชงเดียวกันเลยนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้น หากท่านจะซื้อหาเครื่องนะฮะ นะอยากจะใช้ bottomless ไปใช้ หนึ่งถ้าท่านเป็นเครื่อง หัวชง E61 ท่าน ติ๊กซื้อมาเป็นของตะแกรง bottomless รุ่นใช้ E61 เลย เครื่องที่ผลิตจากประเทศแถบเอเชียของเราหรือจีนเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ใช้ bottomless E61 ทั้งนั้นเลย นะหาไม่ยากเลยนะครับ นะฮะท่านจะได้สบายใจนิดหนึ่งท่านจะสังเกตดีๆว่าเวลาท่านสั่งซื้อออนไลน์เนี่ย นะให้ท่านสังเกตดู หูล็อกตรงนี้ นะ ดูนะครับหูล็อก E61 จะเป็น180 องศา ส่วนหูล็อกของอีกรุ่นหนึ่งอันนี้ก็คือของเบเซล่าหรือแอสโตเรีย นะครับ ใช้ร่วมกันได้ หัวล็อกจะเป็นเฉียงมาทางนี้เห็นไหมฮะออกมาทางนี้ แต่ถ้าเป็นหัวล็อกของเครื่องกาเกีย หัวล็อกมันจะออกมาทางนี้ นะครับ มี3ทางแค่นั้นเองตรงนี้180ตรงนี้45นะครับกาเกียก็ออกมา75ออกมาอย่างนี้ครับ ให้สังเกตหูตรงนี้นะครับ แล้วท่านก็จะ ไม่เสียเวลา นะเลือกผิดเลือกถูกไปนะครับ <coughs> ทีนี้ ก็ในกลุ่มท่านสามารถเลือกใช้ด้ามได้ดังที่ชอบก็คือด้าม พลาสติกนะครับ elastic แบบนี้หรือด้ามไม้แบบนี้ หรือวอลนัทแบบนี้เราก็มีให้ท่านเลือกนะครับแบบนี้ นะฮะ นี่เห็นไหมฮะ มีอย่างหนึ่ง อีก trick หนึ่ง เวลาท่านใส่ตะแกรงลงไปเนี่ยนะครับ ถ้าท่านใส่ตะแกรง double shot สำหรับ bottomless เนี่ย ทุกตัวไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเป็นตะแกรง triple shot อย่างเคสอย่างเงี้ยนะครับ ผมฝากให้ท่านดู ตัวเสื้อตรงนี้นะครับ ควรที่จะต้องเปิดกว้างออกมา อย่าให้รูตะแกรงเนี่ยนะครับไปใกล้ชิดกับตัวขอบมากเกินไป ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีส่วนหนึ่งที่มัน <coughs> แพ็คไม่ดีนะ มันจะไหลย้อนออกมาทำให้มันเลอะเทอะเข้ามาได้ นะครับมีแค่นี้เอง เวลาท่านจะเลือกซื้อ bottomless เนี่ย ท่านดู มี3กลุ่มหลักๆสำหรับตัวล็อกนะครับ180นะ75แล้วก็เกียร์ก็45องศา นะอย่างตัวเนี้ยเป็นของยี่ห้อ Nova Simulari นะ Rocket ก็ใช้ตัวนี้นะครับ Rocket ก็ใช้ตัวนี้ เรามีจำหน่ายค่อนข้างเยอะนะหลากหลายยี่ห้อให้ท่านเลือกใช้ตามที่ท่านต้องการอยากจะได้แบบไหน หรือเบสล่าเนี่ยเราก็จะมีหลากหลายนะครับ ในกลุ่มของเบสล่าเองที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ย เราก็จะมีก้านชง bottomless อันนี้เป็นของ E61 นะฮะด้ามจากโรงงานเลยนะครับ นี่สีอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นด้าม ที่มีโลโก้ด้วยนะอันนี้จะเป็น ด้ามไม้นะครับด้ามไม้ของโรงงาน นะครับนี่ ให้ท่านดูหลากหลายเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แบบโลโก้ นะอย่างนี้ นะให้ท่านเลือกนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น E61 ที่เป็นโลโก้ เอาไปใช้ได้หลายยี่ห้อนะครับ เยอะมาก Expo Bar ก็ใช้หัวล็อกแบบนี้ เครื่องจีนทุกประเภทใช้หัวล็อกนี้ Rocket ใช้แบบนี้ นะฮะ ดูในเว็บไซต์ของผมจะมีเขียนเอาไว้ว่าใช้กับเครื่องรุ่นไหนได้บ้างนะครับ ง่ายนะฮะสามารถทำได้ง่ายๆ หากท่านต้องการที่จะดูนะความสวยงามนะครับซึ่งเราก็จะมีคลิปนะให้ดูว่า เวลาน้ำกาแฟมันไหลออกมามันสวยจริงๆเห็นแค่นี้ก็อยากจะดื่มกาแฟแล้วครับ ช่วยได้บ้างนะครับ นะหลายๆคนเนี่ยก็เรียกว่า เอาไปสลายก้านเลยนะครับ เพื่อ ทำให้เกิดความ คล่องตัวในการชงกาแฟ นะครับ ทริคสำหรับการเลือกใช้ bottomless ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านจะได้เลือกสั่งซื้ออย่างถูกต้อง นะไม่ต้องสั่งผิดสั่งถูกนะครับนะเพราะว่าส่งไปส่งมาเสียเวลากว่าท่านจะได้ใช้งานเนี่ย นะฮะผมก็เป็นห่วงตรงนั้นอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตแนะนำท่านเพียงเท่านี้นะครับ ไว้มีโอกาสดีๆผมก็จะนำเสนอ นะท่านอีกในลำดับถัดๆไปเอ๊ะบางท่านบอกว่าเอ้าทำไมไม่ พูดถึงไอ้2ตัวนี้บ้างก็อีกยี่ห้อนะฮะอีกยี่ห้อหนึ่ง นะพวกล็อกอันนี้ก็คือของ Rocket นะครับอันนี้ของ Nova Simonelli นะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความกรุณาติดตามชม นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ